โอเค สวัสดีครับผมพบผมคิดทีวีนะ วันนี้เราจะมาปั่นคนใน vrchat กันด้วย โอ้ยโอ้ยเฮียล่วงอ้า ล่วง <laughs> ล่วงตั้งแต่ต้นเลย ชีวิตอะปีจริง
<laughs>
ไหนตอนนี้กู skin อะไรวะ นี่กูเป็นหมา
อยู่ไหนเนี่ย
กูเป็นมิกกี้เมาส์ นี่เดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็นมิกกี้เมาส์
ทำไมกูเป็นพี่โตอยู่เลย
นี่ มึงเปลี่ยน skin ก็ได้
เปลี่ยนไงนะ อวตาร
อันนี้เดินมาเดินมาเดินมา มึงเดินมา
อวตารเชน
มึงเห็นมิกกี้เมาส์ไหม
มันจะมีหน้าเพิ่มเพื่อน
ใจเย็นๆก่อน
ทำไมเขาพูดกันเราไม่ได้ยินเสียง
กูได้ยินนะเว้ย
ให้กูได้ยินแต่มันเบา
อ๋อ ไม่รู้ดิมึงเร่งเสียงลำโพงเลย
เอาได้ยิงไม่รู้แล้ว ได้ยิง เฮ้ยมิกกี้เมาส์
โอ้โหสวัสดีผมมิกกี้เมาส์ โอ้ ทำไมมีมิกกี้เมาส์เต็มเลยวะ
มิกกี้เมาส์ดิ
มิกกี้เมาส์จีนแดงมิกกี้เมาส์จีนแดง
ทำไมมีเสียงมิกกี้เมาส์เต็มเลย
ดูไหม
โอ้ทำไมโลกมันเถื่อนจังวะใจเย็นดิ
มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์
เฮ้ยใครเรียกวะฮะ ว่าไงผมมิกกี้เมาส์ใครเรียกผม
จะเอามามิกกี้เมาส์เนี่ยเอามิกกี้เมาส์เนี่ย
ต้ามึงไปไหนวะเนี่ย
กูอยู่นี่
ไหนๆเอา skin เดี๋ยวกูให้ skin ไว้แล้วกัน
เ
ไหนวะไม่เจอตัวมึงเลยอยู่ไหน ว่าตามผมมาทำไมเนี่ย คุณจะทำอะไรมิกกี้เมาส์เนี่ย
พวกคุณ
เฮ้ยอ๋อนี่เหรอ
ออกรายการแต่คุณเป็นคนดัง
โหลสวัสดีเพื่อน
จะมาขอลายเซ็น
เขารู้ด้วยเหรอว่ากูทำ channel
นายเป็นตัวอะไรอ่ะนายเป็นตะเกียบป่านะ
คือจิ้งจก
โอ้จิ้งจกตัวเบลเลย โอ้โหจิ้งจก
จกแต่ก่อนนี่มันในนี่
ตัวอะไรวะ ทำไมมันกล้ามมันแน่นอย่างนี้
ข้าจะเปลี่ยนท่านให้กลายเป็นอสุจิแบบพวกข้าอย่างไรล่ะ ท่านก็แค่
มาหาปิกาจูมา
ทำยังไงนะท่าน
ปิกาจู ต้องกลายเป็นพวกของข้า
ถ้าจะอยากโคลนเนี่ย กด ESC ไว้ต้า โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
ต้าวิ่งออกมาต้าเสียงคนดัง คนน่ากลัวเลย
ข้าขอโทษ
ปิกาจู กด ESC เว้ยต้าแล้วก็ชี้ไปที่ตัวคนที่
SCP
ที่กูอ่ะที่กูก็ได้มึงเอา skin ปิกาจูไปใช้กัน
อยากได้ skin นั่น
อันไหนอันนี้เหรอกด ขอคนตัวละครหน่อยครับ ไอตัวเนี้ยไอตัวหมาเนี่ยหมากำ
หมากำ
โอเคโอเคโอเคผมเปิดครับ
กด ES
กด ES
ESC
ESC
โอเคโอเค
เปิดแล้ว
โอเคครับ
โอเคครับ
กด ESC เว้ยแล้วก็ชี้ไปที่คนที่อยากโคลนอ่ะ แล้วก็จะมีคำว่าโคลนอ่ะเห็นไหม มันมีคำว่าโคลนอยู่ขวามือ เห็นยังเห็นยัง
แบบนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยคนข้างหลังโคตรเท่เลยว่ะ เฮ้ยซุปเปอร์ไซย่า
ซุปเปอร์ไซย่า
โคตรเฟี้ยวเลย
โคตรเฟี้ยวเลย
อย่าคิดว่าใหญ่อยู่คนเดียวนะ
คิดว่าใหญ่อยู่คนเดียว
ผมก็ใหญ่เหมือนกัน
ผมก็ใหญ่เหมือนกัน
อะไรครับ
หัว
หัว
หมาหัวหมา
หัวหมาหัวหมา
เฮ้ยเฮ้ยเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้ด้วย
หิวตีนวัยรุ่น
เ
ฮ้ย
นิ่งๆสิอยู่นิ่งๆสิ
เฮ้ยระวังนะระวังนะ <laughs> ใครหิวเมื่อกี้เดี๋ยวจัดแจกให้คนละคน เนี่ยอาณาเขตหมาน้อยหมากำ
พวกนาย เหรอพวกนาย
ต้ากดไปที่อวตารแล้วกด favorite ไว้ skin มันจะได้ไม่หาย
อย่าห้าวกันนะหญิง
คนนี้คนนี้คนนี้นายชื่ออะไร
แล้วกูจะบอกว่าอะไรดีวะไอ้
ชื่ออะไรอ่ะถามก็ตอบ
ก็พูดไปดิ
เราเหรอเราเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ชื่อแล้วพูดชื่ออะไรอ่ะ
ก็ชื่อเล่นมึงไปดิ
เรานะ
ยิ่งกว่าโชกุนอีกด้วย
ใช่ใช่เธอ
เราชื่อปื๊ด อ้าวไปไหนอ่ะ
อ่ะดีๆชื่ออะไร
ทำไมเหรอ
ถาม
ไอ้ไอ้เอ้ย เฮ้ยเธอ
ตาโดน
โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปละ บูม
อุ้ย
เรียกกูให้ยศใน Discord ไม่เป็นอีชิบหาย
ตัวไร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 วะ ตัวไรวะตัวไร
ไม่เป็นอ่ะ
ตามึงดูดิตัวไร
เฮ้ยไอคนที่เขาถามกูอ่ะเขาชื่อเดียวกับกูอ่ะ
เออ ตัวไรเอ้าเปลี่ยนทำไมเนี่ยอุตส่าห์เห็น
ฮัลโหลเธอ
ผู้ชายเปล่าระวังไว้แถบเยอะ
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรนะ
ว่าไงคะ
ก็ ถามชื่อเหรอ
ใช่ใช่
ก็เราชื่อเดียวกับเธอ
ใช่เหรอชื่อต้าเหมือนกันเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
เอ้ย
ก็คิดว่านึกว่าชื่ออื่นจะถามเพื่อความแน่ใจ
โอเคเอ้ยเธอเรามีอะไรจะบอก
ตัวไรตัวไร
ว่าไง
ตัวไรตัวไร
ใส่บาตรอ่ะ เขาต้องใส่เป็นคู่นะเว้ย
ระวังเจอผู้ชายนะ
หนูยัง
ไม่เอ้ยโอ้รีบเกิน
อ๋อขอโทษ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 เอาใหม่เอาใหม่
โอเคโอเค ใส่บาตรอ่ะเขาให้ใส่เป็นคู่นะเว้ย
อือฮะ
ถ้าใส่เป็นขี้ไม่ได้รู้เปล่า
ทำไมอะ
ก็ใส่เป็นขี้มันใส่เดี่ยวไง
เอ้ย
จะไม่งาม
อยากปะทะอยากปะทะดีกว่า
<laughs> ไปไหนอ่ะเอ้ย
เอ้าตายเลยกระโดดไปแล้ว
โดนไปแล้ว
อะไรของมึงอะไรของมึงอะไรของมึงอย่ากระแดะอย่ากระแดะ
โอ้โหเกินเกิน
อย่ากระแดะขอร้องขอร้อง
โคตรโหดเลย สังคมแม่งน่ากลัว
เป็นไรอ่ะ
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับผมไม่ได้เป็นคนหยาบนะจริง
อ๋อไม่ได้เป็นคนหยาบใช่ไหม
ๆจริงๆผมเป็นคนสุภาพ
อยาก
เป็นคนที่รักเธอ
มาก
อืม
เอ้ย
ผมก็ไม่ใช่คนหยาบเท่าไหร่หรอกไอสัตว์เอ้ย
ช็อตช็อต
ตามอยู่ไหน อุ๊ย
<laughs> ไม่หยาบไม่หยาบขอโทษครับเมื่อกี้มัน
เวีย ตอม
โอ้โห
หลุด
มีอะไรจะบอก
ตัวผมก็ไม่ได้เหมือนอุลตร้าแมน
อยู่เชียงใหม่ใช่ปะ
เหงาดิเหงาดิเหงาดิ
พี่คิดว่าผมเป็นอุลตร้าแมนปะ เนี่ยคาบุโตะเนี่ยนายไม่นายคิดว่าเราเป็นอุลตร้าแมน
นายนายนาย ครับครับ
โดราเอมอน
เราอยากเห็นลุงตู่อะ เราอยากเห็นลุงตู่อะ
มอน
ใครเรียกอ่ะใครเรียกวะ ว่าไงป้า
เธอเป็นคนที่ไหนอ่ะ
วันนี้ทำไมต้องการอะไรฮะฮะมาเรียกผมเนี่ย
คนกรุงเทพค่ะ
ให้ผมมาเป็นอะไรก็ไม่รู้
เหรอไม่ใช่คนที่ใช่เหรอ
เปลี่ยนยังเปลี่ยนยัง skin เปลี่ยนยัง
เดี๋ยวแล้ว
เปลี่ยนละเปลี่ยนละ
ไปอีกแล้ว
เออมาต้องการอะไรให้ผมบริหารอะไรผมไม่บริหารผมเหนื่อยแล้วจริงๆ
ไอ้เหี้ยนี่ก็เดินหนีจังเลยแต่ว่าเป็นคุยแล้วก็ไป
เออ
เมื่อไหร่จะออกครับเนี่ยเมื่อไหร่จะออกครับเนี่ย
ผมไม่ออกผมออกแล้วอะไรเด็กเออโลกนี้มันช่างโหดร้ายจริงๆเลยปะโถเอ้ย
ลุงบริหารประเทศไม่เป็นน่ะ
เกินเกินเกิน
ก็
ใครไม่รู้อะ
อย่ามาพูดอย่างนี้กับผมเลย
เฮ้ย
ถ้าประเทศไม่มีลุงมันจะเป็นยังไง
ลุงเมื่อไหร่5,000ผมจะได้เนี่ยฮะลุง
เดี๋ยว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  กูอัดวิดีโอไว้หมดแล้วลาก่อน
เปิดเพลง
ไอ้ขอลุงหน่อย
อันนี้เอาไปเอาไปเอาไปแปลงร่างแล้วแปลงร่างอุ้ย
เฮ้ยไอ้ออกไปกูจะเล่น <laughs> เปลี่ยนตัวไอ้เป็นตัว
ลุงครับลุงครับเพลงใหม่ชื่ออะไรครับลุง
ครับ
ไอ้เป็นตัวไอ้เป็นตัว
เพลงใหม่อะ
เราจะทำตามสา
เร็ว
ผมรอฟังอยู่นะครับ
ยันครับ
ไอ้เปลี่ยนตัวเร็วๆกูจะเล่น
แฟนตัวยง
เดี๋ยวมีคนมาเป็นแทนผมแล้วนั่นไปนู่นแทนไปนู่นแทนลุงมาแล้วลุงใหม่
หรอว่าไงกันนะ
อุ้ยอุ้ยเหมือน
ไม่ทำไม เอามีอะไรฮะมีอะไรว่ามา
น่ากลัวว่ะ
ซิงเกิลใหม่อะไร
โอ้ยเพลงมีเพลงแล้ว
เปิดทำไมมันชอบกันหรือไงชอบกันมากไง ทำไม 5,000 ไม่พอหรือไง 5,000 ไม่พอหรือไง
ตั้งนานแล้วยังไม่ได้
เผื่อคนอื่นเขาบ้างเผื่อคนอื่นเขาบ้าง ที่กูพูดไม่ถูกเลยว่ะ
อะไรเนี่ย
กู
เล่นดีว่ะเล่นดี
ยังไม่มา
สสพวกคุณ
ติดคุกอยู่ ยังหาตัวไม่เจอตอนนี้
นี่ไงเนี่ยไอ้ป้อมเนี่ยยืนอยู่ไหน เนี่ย
เหี้ยปั่นจัดเลยว่ะกูเหนื่อยจริงเลย
โอ้ย เอาแล้วนะแมวหม้อสาวครับ
คนจีบกันนะนาย คนจีบกันนะ
เอ้ยไอเด็กเหี้ย กูปั่นละกูไปไม่ถูกละ
ต้าอายุเท่าไหร่คะ
อ่า
บทต้องอู้กันยังว่าบทต้องอู้แต่อู้ยังอย่างไร
ไอ้สัสไอ้โหดจังวะ
คนที่รักเธอ
เอ้ย
ว้าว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 
ต้องพอเด้อ บอ ไปอะ
ไอ้
บ่ต้อง อู้นะบ่ต้องอู้
บาตาอู
บ่ต้องอู้อะ อู้หาสีแดงไงเป็นเปียกแม่งถูก สรุปอายุเท่าไหร่เนี่ย
ตัวเฮ้ยวันพูก ขึ้นพันฟอลโล่เนี่ย
ไม่ตอบ
ไม่เอาถามเธอก่อน
เธอผมมีคำถาม
ภาษาที่หนึ่งเยอะ
บางเงาไปว่า
แล้วขา อะไรกัน โอ้
ผมไม่เห็นอวตารเลย
คำจอย
ไอ้
ต้าอายุเท่าไหร่ต้าตอบดี
อายุ12ครับ
โอ้ยปลอมเรา
ขี้ตัวขี้ตัว
บ้าขี้ตัวอะไรแล้วขี้เป็นก้อนมั่ว
เฟก
โห อลังการจังว่าเอฟเฟกต์ตัวละคร
ไอ้ตบเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัส
<laughs> ตัวไม่มีพลังว่ะ
กูไม่คุยกับคนมีแฟนไอวิน
นาย
เราโสดนะ
กดชิป F4
ว่า
มีแฟนแล้วไม่ต้องมายุ่ง
เอ้ยเราโสดนะ
ชิป F4 ชิป F4
เอ้ยแล้วก็สอนนะ
อะไรนะอะไรนะ
Congratulation
กดชิป F4
Congratulation ไอ้สัส
ชิป F4
แล้วอายุเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ใช่
17
นี่มันคืออะไรอ่ะผมมองไม่เห็นตัวเองมีกระจกไหม
ห่างกันแค่ปีเดียวอุ้ยแพ้ทางรุ่นพี่อุ้ยคืน
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ตัวไรอะตัวไรโอ้ อยากรู้จริงๆเลยคนทำ skin คือใครวะ
โอ้ยจระเข้เออตัวนี้โคตรชอบเลย
จะเข้ามา cast เกม เกิดเฉยเกิดเฉย
เลิกแคสอะไรไอ้เหี้ย
อยู่ในใจเธอได้เปล่า
ว้าว
ว้าว
ใจ
ว้าว ทีม
เป็นตัวเมียสินะ
ทีมแต่
นี่ตัวไรอะตัวไร
กินไม่ทันเซิร์ฟอ่ะ ปิกาจูพูดหน่อยตัวนี้มันพูดแล้วตัวจะแตกว่ะ
สวัสดีครับ
ตัวนี้ไม่
ต้ามึงเอา skin ฟรีมาเล่นหน่อยเอา skin ที่กูเอามาให้ดิเท่กว่าเยอะ
ไหนอะ เอาอุ่งมาดิ
ตั้งหลายตัว ฮะ
เอาอุ่งมาดิ
อุงไหนเอาอุงยักษ์หรืออุง
อุ่งนี่แหละอุ่งที่มึงอะ
มึงก็โคลนไปดิแล้วมึงก็กด favorite ไปด้วย skin มันได้ไม่หาย
กดนี่กดโคนแล้วกด favorite ตรงไหนอะ
ก็นี่ไงกดตัวละครตรงข้างล่างเช้งแชง
สวัสดีครับ
16ตัวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหนวะ เป็น
ก็กดที่ตัวละครไงอยู่ที่ตัวละครน่ะกดไปที่ตัวละครที่เราใช้อ่ะ
favorite อยู่ตรงไหน
ตรงที่มึงเปลี่ยนร่างอ่ะ change อ่ะข้างล่างมันคือ favorite ไง16
อ๋อก็ว่าต้องกดใหม่อะดิ อ๋อโชว์
favorite ไว้ มันมี unfavorite
อวตาร อ๋อไม่ใช่
ไม่เกี่ยว favorite กับ unfavorite avatar stat ไม่ต้องกดนะ แต่ avatar stat คืออะไรวะ
อืม
โอ้โหมีบอก polygon ด้วย skin โอ้โห
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วโอเค
favorite เอาไว้มันจะได้ไม่หาย เอาไปข้างหน้ากันไปปั่นคนข้างหน้าเดี๋ยว
อยากคุยด้วยอยากคุยด้วย
จิ้งจกเต็มเลย
เป็น
ตะแกบอกครับ เกินเกินเอ๊ะไอหมาตัวนี้มันเกินว่ะ
อ้าวทำไมต้องมาอยู่ใต้กระโปรงเรา
เฮ้ย
ยิงเฮ้ย
ยาโอะอย่างที่เลย จิ้งจกยาโอะฮัสกี้ให้ดูหน่อย
กี้ให้ดูหน่อย
นายเปิดเปิดเข้ามันจะเห็นฉันว่าเจ็บ เราเป็นซามูไรอ่ะ
เอ้ยอ๋อไม่ใช่อ่ะไม่ได้เปิดอ่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับคุณไก่
คุณไก่
โอ้โห ไก่เราหกปี
ไก่เราหกปี
เจริญ
เจริญ
ห่านไม่ใช่เหรอห่านเอ๊ะเป็ดนี่นา
เฮ้ยหมาน้อย
หมาน้อย
คุยกับห่านครับคุยกับห่านครับ
ตัวอะไรตัวอะไรอีกแล้ว
ตัวอะไรอีกแล้ว
เหมียว
เหมียว
เดี๋ยวเป็นหมาเหรอ เป็นหมา
เราเป็นแมว เราเป็นแมวถูกหมากัด
โอ้
หงหงหง หมอหมอหงหง หมอหมอหง
แมว เหมียว
เหมียวเหมียว
เหมียวเหมียว
เหมียว
เหมียว
หงหงหง
เหมียวครับเหมียว
เหมียวครับเหมียว
เหมียวเหมียว
แมว
ไหนไหนไหน แมว แมวยิงด้วย
กินแมวกินแมวแล้วนะกินแมวนะง่ำ
แมว
อย่าขยับ
โคตรวุ่นวายเลย
กินแมวแล้วนะกินแมวแล้วนะงอม แม่งแดกแมวไอ้เหี้ยอย่างปั่น
เหมียวเหมียวเหมียว
เฮ้ยไอ้
ฮะ
คนนั้นเขาไปแล้วอ่ะ
ไปแล้วเหรอ จะกลัวอะไรเขาแอดไปแล้ว เฮ้ยอะไรมันตั้งขึ้นมาเนี่ย
พบรัก
อะไรมันตั้งขึ้นมาเขียว
เขียว
อ๋อหางแล้วไป
แล้วไป
ไอ้มึงมีอวตารอะไรให้กูใช้บ้าง
ก็เยอะนะ
โอ้โห
กูมีเต็มทั้ง16ตัว
แดกแม่ง
ต่อย
แดกแม่ง
ต่อยแม่งเลย <laughs> ต่อยแม่งเลยเจเดสาวแดก
โอเคเราส่งรหัส Steam ให้
เฮ้ยเดี๋ยวหน้าตาคุ้นๆว่าคนขับ
คุณว่าคนขับ
เฮ้ยคนนี้เท่ว่ะ
นี่เท่ว่ะ
เอ้ยอยากได้บ้าง
อยากเห็นเรือดำน้ำป่ะ
เฮ้ยเรียกได้ด้วยเหรอเฮ้ยโชว์หน่อยโชว์หน่อย ว่าโชว์ดิลุงโชว์หน่อย
มาแล้ว
เฮ้ยเรือดำน้ำมาจริงด้วยวะอุ้ยคันมันเริ่มเลย ไปด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วยขึ้นรถด้วย ขึ้นเรือ
เอาไปขายแล้วไม่ใช่เหรอ
ของโคตรดีของโคตรดี เฮ้ยบินไปแล้วบินไปแล้วอ้าวเฮ้ยคว่ำไปแล้วเรือคว่ำ <laughs> เรือหมุน เฮ้ยเรือดำน้ำบินได้ เฮ้ยลงจอดอย่างสวย
สวย
เฮ้ยแยกร่างได้ด้วยมีสองคนเหรอ ใครอยู่ข้างบนน่ะ
ยืนโบกมือทักทาย
มือบักแล้วมือบัก <laughs> มือบักแล้วน่ะ